สำหรับเกมวันนี้เราจะดัดแปลงมาจาก Squid Game เกมแรกเป็นเกมเดินบนกระจกเราดัดแปลงมาเป็นเดินบนกล่องกระดาษสำหรับคนที่ก้าวได้หนึ่งก้าวคุณจะได้รับเงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งก้าวถ้าคุณก้าวได้สิบก้าวคุณจะได้เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าคุณก้าวพลาดเงินรางวัลที่คุณหามาได้จะตกเป็นของเพื่อนข้างหลังในทันที คุณมีโอกาสพลาดได้หนึ่งครั้งถ้าครั้งที่สองคุณจะโดนตัดออกจากเกม ส่วนเกมที่สองจะเป็นเกม A E I O U คุณจะได้ถือเงินไว้ในตัวสี่ร้อยบาทถ้าคุณพลาดครั้งที่หนึ่งคุณจะโดนหักเงินสองร้อยบาท ถ้าคุณเข้าเส้นชัยได้คุณจะได้เงินไปสี่ร้อยบาทเกมที่สามดัดแปลงมาจากเกมแกะน้ำตาลเราจะดัดแปลงเป็นการแกะยากันยุง เราจะให้พวกคุณแกะยากันยุงสองขดในเวลาหนึ่งนาที คือเงินรางวัลขดละห้าร้อยถ้าคุณทำหักคุณจะโดนตัดออกจากการแข่งขันทันที ขอยินดีต้อนรับผู้เข้าแข่งขันเข้าสู่เกมลุ้นตาย by Classic Nu สำหรับผู้เล่นหมายเลขศูนย์ หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง พวกคุณจะต้องผ่านด่านเกมทั้งสามเกมไปให้ได้เกมไหนที่คุณพลาดเท่ากับชีวิตของพวกคุณเอง สำหรับผู้คุมจะใส่สีตรงข้ามก็คือสีแดงกฎของผู้คุมเมื่อผู้เล่น ทำพลาดพวกคุณต้อง ปิดชีพพวกเขาโดยลูกโป่งน้ำกฎสำคัญคือห้ามให้เขาเห็นฟันเด็ดขาดสำหรับเกมวันนี้เราจะดัดแปลงมาจาก Squid Game เกมแรกเป็นเกมเดินบนกระจกเราดัดแปลงมาเป็นเดินบนกล่องกระดาษสำหรับคนที่ก้าวได้หนึ่งก้าวคุณจะได้รับเงินรางวัลหนึ่งร้อยบาท ต่อหนึ่งก้าว ถ้าคุณก้าวได้สิบก้าวคุณจะได้เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าคุณก้าวพลาดเงินรางวัลที่คุณหามาได้จะตกเป็นของเพื่อนข้างหลังในทันที ก่อนเล่นพวกคุณสี่คนจะต้องโอน้อยออกว่าใครจะได้เล่นคนหนึ่ง สอง สาม สี่คุณมีโอกาสพลาดได้หนึ่งครั้งถ้าครั้งที่สองคุณจะโดนตัดออกจากเกม ส่วนเกมที่สองจะเป็นเกม A E I O U คุณจะได้ถือเงินไว้ในตัวสี่ร้อยบาทถ้าคุณพลาดครั้งที่หนึ่งคุณจะโดนหักเงินสองร้อยบาท ถ้าคุณเข้าเส้นชัยได้คุณจะได้เงินไปสี่ร้อยบาท ส่วนเกมที่สามดัดแปลงมาจากเกม เกมอะไรวะ
แกะน้ำตาลค่ะ
เกมที่สามดัดแปลงมาจากเกมแกะน้ำตาลเราจะดัดแปลงเป็นการแกะยากันยุง เราจะให้พวกคุณแกะยากันยุงสองขดในเวลาหนึ่งนาที คือเงินรางวัลขดละห้าร้อยถ้าคุณทำหัก คุณจะโดนตัดออกจากการแข่งขันทันที เข้าใจไหมครับ
ครับ
ครับพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
แล้วผมจะรู้ได้ไงครับว่าผมชนะผมจะได้เงินจริงๆอ่ะ
ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขศูนย์หกเก้านายนฤทธิ์นาเวศคุณเคยขโมยเงินย่าตอนขายร้านอาหารตามสั่งตอนนี้คุณคบผู้หญิงอยู่เจ็ดคนพร้อมกันคนที่นอนอยู่กับคุณเป็นคนจังหวัดชัยภูมิ ผู้เล่นหมายเลขศูนย์ศูนย์สี่เป็นหมายเลขกิ๊กคนที่สี่ของคุณ ทำไมผมจะไม่รู้พวกคุณเข้ามาเพราะเป็นหนี้เล่นการพนันติดการพนันงอมแงม
ติดหญิง
คุณโอนเงินให้ผู้หญิง
หกสิบเก้าคนเลยเหรอ
โอ้โห ผู้เล่นแปดแปดแปดติดผู้ชาย ห้ามขำมันเจิงจริงหนีตามผู้ชายมึงด้วยคุณทั้งสอง
ครับ
ผมรู้ประวัติของทุกคนหมดแล้ว ทุกคน เข้ามาเพราะต้องการเงิน ใช่ไหม
ใช่ครับ
ดังนั้นคุณไม่มีสิทธิ์ มึงทำไมเปียก อ่ะไปเริ่มการแข่งขันดีกว่าไป อ่าตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่คน ทำการโอน้อยออกว่าใครจะเป็นคนเล่นคนที่หนึ่งสองสาม คนที่ออกก่อนคือเล่นก่อน
โอ้ย
โอน้อยออกคือคนที่ออกก่อนเล่นก่อนนะอ่ะเริ่มเลย
หนึ่งสองโอน้อยออกโอ
น้อย
น้อย
ออกอ้าว ศูนย์ศูนย์สอง
ฝากดูแลลูกเมียด้วยนะฝากดูแลลูกเมียด้วยนะ มึงไม่มีเมีย
โอน้อยออก
โอน้อย
ออก บอสคนสอง <laughs> ฝังฉุบหนึ่งสองสาม
เป่ายิงชุบ
ศูนย์หกเก้าต้นสายหมีจะได้เล่นเป็นคนที่สาม ส่วนแปดแปดแปด ต้าจะได้เล่นเป็นคนสุดท้าย แต่พวกคุณอย่าคิดว่าคนที่เล่นคนแรกเนี่ยเขาจะเสียเปรียบเพราะเขาจะตกก่อนแล้วเขาจะได้ไปต่อข้างหลังมันมีโอกาสที่เขาจะจบกล่องที่สิบ ใช่ไหม
อ้าว
อ่า
อ้าว
ดังนั้นไปเริ่มเกมครับผมไป เอาละครับตอนนี้นะครับสำหรับคนแรกหมายเลขศูนย์สองมา
กระโดดเลยกระโดดค่อยๆเหยียบไปได้ไหม
ได้
กระโดดเลย
นอนลงนอนลงนอนลง
โอ้ย โอ้ย
เบาไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
คุณไม่มีสิทธิ์ผู้เข้าแข่งขันไม่มีสิทธิ์
มันมันมันดิ้นโอ้ยโอ้ย โอ้ย
พลาดตั้งแต่อันแรก
เจ็บเจ็บซ้าย อันนี้อันนี้
อันนี้คุณได้อยู่แล้วไง
ครับ
อ่า
นะครับ
อย่าไปเชื่อพี่เติ้ล ขวา ขวา
เฮ้ย ขวางอีก แรงแรงห้ามยิ้ม เฮ้ยผู้เข้าแข่งขันไม่มีสิทธิ์ เดี๋ยวเวลา
ผมยังไม่ทำอะไรเลย ยังไม่ทำอะไรเลย
อ่าเงินหนึ่งร้อยต้องให้คุณเติ้ล เดี๋ยว ช้าๆ
ดูแล้วทำตามไหมน้อง
อ่า แหมเขาเดินมาสองอันแล้ว
อย่างเร็วเลยนี่นี่ดู
เฮ้ย
อย่างเร็วเลย
เฮ้ย
นี่นี่อันนี้ มึงอย่ามาเสือกมึงอย่ามาเสือก
เชื่อเลย เชื่อเลย
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้าร้อยครับ
ฮะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยครึ่งทาง
พี่เต้นแอบดู
นอนลง โอ๊ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยแสบแล้วนะ
เฮ้ยผมยังแหล
โอเค ตอนนี้ผ่านไปแล้วครึ่งทาง ห้าอัน สามคนนี้ตกไปละ ตกไปคนละครั้ง ซึ่งตอนนี้เงินไปอยู่ที่ คุณต้านะครับเหลือแค่สี่นะเดี๋ยวไปดูว่าเงินจะอยู่ที่ใคร อ่ะเริ่มได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ามาแล้วมาแล้ว
โอ้ โหมันเหยียบไปแล้ว
มาแล้วเอาเจ็ดตังค์
เอาเลยเว้ย
ตา คิดดีๆ
ดีดี
ดูข้างหลังเฮ้ย
เฮ้ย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 ม้วนเดียวจบเลยเปล่าม้วนเดียวจบเลยไหม
เฮ้ย
ไอ้ตาไอ้ตาไอ้ตนจะดาแดดเลยเหี้ย
เฮ้ยไหนดีวะ
อันสุดท้าย ถ้าต้าพลาดเงินจะตกไปเป็นของต้นทันทีศูนย์ศูนย์สอง
ほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？
ได้ ได้เว้ย
เฮ้ย เออ เออสำหรับเกมนี้นะ
ได้แล้ว
เงินก็เป็นของ
เงินเป็นของฉัน
มึงทำอะไรมั่งดีกว่ามึงทำอะไรมั่งเนี่ย
เห็นไหมว่าได้เล่นคนแรกนะ
เงินเป็นของฉัน
ไม่น่ารีบเลยนะเราอะนะ
โอเคสำหรับเกมแรกนะครับเงินก็เป็นของศูนย์ศูนย์สองนะ
ครับ
เป็นของต้นกัดก้า
ครับผม
ได้ไป ส่วนพวกคุณ
เลิกเลิกเกมเล่นเกมเปล่า
พวกคุณ พวกคุณคะแนนยังศูนย์อยู่
เลิกเล่นเกมไหมเลิกเล่นเกมไหม
คุณสามคนคุณสามคนมารวมกันโดนทำโทษอีก
แล้วทำสะพานให้เขาเดินข้ามทำสะพานให้เขาเดินข้าม
เอาก้มหน้าไว้ เอาหนึ่งสองสาม
โอ้ย
โหดโหดหน่อยโหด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 หน่อย เออเออ โอเคโอเคพอ อ่าผ่านไปแล้วนะครับเกมแรกนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับเกมต่อไปนะครับ A E I O U เดี๋ยวไปดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะและใครจะเป็นผู้โดนทำโทษไป
มันเอาตังค์ ไม่ทำอะไรเลยมันเราส่งคนทำอ่ะดีๆมันมันฆ่ามันไงไงวะ ฆ่ามัน
ไปเล่นเกมต่อไปแล้ว
A E I O U A E I O U.
หนึ่ง สอง สามเริ่ม เริ่มครับ เริ่มครับ
โอ้ยหัก โอ้ยหัก โอ้ยหัก